สวัสดีครับท่านผู้ชมพบกับเช้านี้ที่อ่างขางกันอีกแล้วนะครับ สวัสดีครับอิคคิวซัง
สวัสดีครับ
วันนี้อิคคิวซังจะพาท่านผู้ชมเที่ยวหมู่บ้านคุ้มกันนะฮะใครเคยดูคลิปพี่ไกจิน เนาะใครเห็นไหมคลิปพี่ไกจินเขาเดินถ่ายคลิปมามุมนี้ตรงที่อิคคิวซังเดิน เนี่ยท่านผู้ชมใครจำได้มุมย้อนถ้าใคร อยากจะดูนะครับว่าพี่ไกจินเขา มามุมนี้ยังไงตอนไหนเมื่อไหร่ลองย้อนกลับไปดูเนาะอิคคิวซังเนาะ
ที่ไหน
ด้านหลังของอิคคิวซังเขาเรียกว่าหมู่บ้านคุ้มทั้งหมดเลยนะครับบ้านคุ้มมีอะไรบ้าง รอบๆก็จะมีตลาด มีร้านคาเฟ่ร้านคาเฟ่ชื่อว่าร้านอะไรอิคคิวซัง ร้านคาเฟ่ชื่อว่าอะไร อ่างขางอะไรนะ บ้าน จำได้ไหม อ่างขางบ้านสวนนั่นเองจะมีคาเฟ่อยู่ตรงด้านหน้าของเราฝั่งนู้นนะฮะตอนนี้เรามาเปิดคลิปอยู่หลังหมู่บ้านนะจะพาท่านผู้ชมบริเวณที่เราเห็นทั้งหมดเนี่ยวันนี้เราจะถ่ายรวบเป็น2หมู่บ้านเลยก็จะมีหมู่บ้านอะไรนั่นคือสั่งบ้านคุ้ม แล้วก็บ้านป๊อกใต้นั่นเองซึ่ง2หมู่บ้านเนี่ยจะอยู่ใกล้ๆกันเดี๋ยวเราจะขี่มอเตอร์ไซค์ จากที่นี่ขึ้นไปข้างบนแล้วก็จะวนกลับมาให้ท่านผู้ชมได้เห็นกันเนาะคิวซังเนาะ
พ่อ
ครับผม
ขึ้นไปบนที่ไหน
ฮะ
บนที่ไหน
นู่นข้างบนนู่น จะทะลุออกไปถึงตรงนั้นได้เลย เราจะไปถ่ายวิวบรรยากาศฝั่งนู้นมาให้ท่านผู้ชมได้ชมกันว่า
เส้นนี้เหรอ
ใช่ว่าบรรยากาศมันจะเป็นยังไงเนาะนี่บ้านที่เราเห็นที่เลยดูตอนนี้นี่ท่านผู้ชมดูบ้านหลังนี้โคตรคลาสสิกเลยบ้านของชาวบ้านอยู่จริงๆแต่ว่าตอนนี้ไม่อยู่ละ <laughs> พอไม่อยู่ปุ๊บ ก็จะปล่อยร้างแบบนี้ละนั่นต้นฝรั่งขี้นก ไปอิคคิวซังไม่เป็นการเสียเวลาเรา แว้นมอเตอร์ไซค์ขึ้นไปด้านบนกันดีกว่าไปครับ
ไปครับ
มาท่านผู้ชมตามอิคคิวซังไป ด้านบนก็จะเป็นบ้านของชาวบ้านนะ โน่นอิคคิวซังถ่ายไหมเขาดูซิข้างบนจะเป็นบ้านของใคร อ๋อมันไปทะลุได้หรือเปล่าเนี่ยเส้นนี้อิคคิวซัง ต้องลองผ่านไปดูนะ มอไซค์ไปได้หรือเปล่าอิคคิวซัง โอ้มอไซค์ไปไม่ได้อ่ะเรา
ทำไมอ่ะ
ฮะ
ทำไมอ่ะ
มันเป็นทางดิน นั่นอ่ะมันจะทะลุไปฝั่งโน้นอ่ะ เราเปลี่ยนทางไปครับเราจะไปทางบ้านป๊อกใต้กันเนาะอิคคิวซังเนาะ
ทำไมไปไม่ได้อ่ะเนี่ย
ก็มันไม่มีทางไป
ขึ้นไปแบบนั้นก็ได้แล้ว
มันไม่มีทางไปจะขึ้นยังไงล่ะ
เดี๋ยวต้องลงตรงนู้นอ่ะ
ใช่ต้องลงไปฝั่งโน้นท่านผู้ชมถ่ายให้ท่านผู้ชมดูโน่นฝั่งทางด้านโน้นเดี๋ยวเราจะขี่มอเตอร์ไซค์ลงไปทางโน้นแล้วก็เดี๋ยวจะพาเดินชมรอบหมู่บ้านกันเนาะอิคคิวซังเนาะ
ครับ
ไปเราออกไปกันดีกว่า
ไปครับ
มาท่านผู้ชมตามอิคคิวซังไปเราเดินจากข้างล่างท้ายหมู่บ้านขึ้นมาด้านบนกันดีกว่าเนาะอิคคิวซังเนาะ
พ่อ
ครับผม
มีกี่ทางมันจะไปทางไหน
เมื่อกี้ทางจะไปทางไหน มันจะขึ้นไปตรงโน้นอ่ะแต่ว่ามันไปไม่ได้เพราะว่ามันมีแต่ทางไว้ให้ล่อเดิน โน่นอ่ะชี้เมื่อกี้เราอยู่ข้างบนโน่นถ่ายไปแล้วท่านผู้ชมดู ใช่เมื่อกี้เราอยู่ฝั่งด้านบนโน่น พอเราไปไม่ได้ปุ๊บเราก็เลยย้อนกลับมาทางนี้เราขึ้นไปด้านบนกันเนาะใช่ไหม
ใช่
ขึ้นไปด้านบนเดี๋ยวเราวนพาท่านผู้ชมชมบรรยากาศ หมู่บ้านลงมากันนะฮะ หมู่บ้านที่นี่ก็จะอยู่ในหุบเขาเหมือนบ้าน ปางม้าที่เราไปคลิปที่แล้วเลยเนาะ
ครับ
บรรยากาศหมู่บ้านคุ้มจริงๆหมู่บ้านที่นี่เขาเรียกว่าหมู่บ้านสองหมู่บ้านนะแต่มันติดกันโซนด้านบนจะเป็น บ้านคุ้มโซนด้านล่างเนี่ยจะเป็นบ้านป๊อกใต้ เรียกกันแบบนี้นะ ชาวบ้านที่นี่ลักษณะบ้านก็จะคล้ายๆบ้านปางม้าเพราะว่าที่เห็นบ้านที่เป็นทรงแบบนี้นี่คือสั่งถ่ายท่านผู้ชมดูนี่ชี้ให้ท่านผู้ชมดู ใช่อันนี้จะเป็นทรงบ้าน ที่ เขาได้รับงบประมาณจาก รัฐบาลทหาร รัฐบาลทหาร รัฐบาลของประเทศไต้หวันอันนี้โรงเรียนจีนเดี๋ยวนี่ที่นี่ก็มีโรงเรียนจีนนะสอนถึงชั้นประถมศึกษาปีที่6นี่ด้านหน้าของเราที่สั่งดู ยกกล้องขึ้นหน่อยใช่ ชาวบ้านที่นี่ก็จะอยู่กันแบบเรียบง่ายตอนนี้เขา บางคนก็ยังไม่กลับมาจากสวนนะ เดี๋ยวเราขึ้นไปข้างบนแล้วจะพาขึ้นไปดู ลุงอาเบลุงอาเบ
นี่เหรอ
เราจะขึ้นไปข้างบนกันนะคิวซังเนาะ มาท่านผู้ชมตามมา เราไปชมบรรยากาศครับผม
พ่อ ไม่ไหวบอกลูกนะ
ไม่ไหวลูกจะโดดลงใช่ไหม ทางมันชันมากเลยนะเนี่ย ต้องไหวสิเพราะว่าเราซ่อมแล้วไง ยกกล้องขึ้นหน่อยนะท่านผู้ชมมองไม่เห็น โน่นชมบรรยากาศฝั่งทางด้านนี่ไงอันนี้ล่อ
รอเจ้า
จ้ะล่อจ้ะ
พ่อ
ครับ
ขึ้นไปข้างบนนั่นเหรอ
ใช่ข้างบนเราจะให้ท่านผู้ชมมองเห็นวิวข้างล่างกันไง นี่ ดีเด็ก
นี่ไงทางชันของเรา
ใช่เดี๋ยวชี้ให้ท่านผู้ชมดูว่าเราจะมาฝั่งนี้เราไปไม่ได้เพราะอะไร <laughs> ขออนุญาตจอดรถก่อนแล้วกัน ฮะเส้นทางเมื่อกี้ที่เราบอกว่ามาไม่ได้เพราะอะไรเพราะมันไม่มีทางมา มันมาสำหรับล่อได้อย่างเดียวนนพี่สาวก็กำลังไปสวนมานนไปปลูกบัวหิมะมากันท่านผู้ชมนี่ดูชมบรรยากาศทำไมนี่หมู่บ้านที่นี่มันอยู่ติดกันแล้วทำไมถึงต้องแยกหมู่บ้านเพราะว่ามันทิ้งช่วงฮะ
พ่อ วันนี้ทำไมเฮลิคอปเตอร์มา
วันนี้ทำไมเฮลิคอปเตอร์มาผู้การมาครับพี่คิวซัง
ทำอะไร
มาตรวจมั้ง มาตรวจพื้นที่มั้ง นะ
ลงที่ไหนอะพ่อ
ลงข้างในโครงการหลวงอะไร ลงข้างในเหมือนกันเลย <laughs> โน่นบรรยากาศ บ้านที่เรามาเมื่อกี้นั่นคือบรรยากาศหมู่บ้านคุ้มซึ่งจะเป็นหมู่บ้านที่อยู่ด้านหน้าสถานีเกษตรหลวงอ่างขาง ส่วนที่ทำงานเราอยู่ตรงไหนคือซังชี้ท่านผู้ชมดูหน่อย
นู่น
ท่านผู้ชมไม่เห็นชี้ท่านผู้ชมดูหน่อย
นู่น
นู่นอันนั้นคือที่ทำงานของเรานั่นแม่เก่าอะไรมากนะแม่นะ สวนมาปลูกบัวหิมะมา อ๋อ ไปสวนบัวหิมะมาท่านผู้ชมเดินขึ้นเขาไปโน่นอ่ะอ๋อไกลอยู่นะไกลไหม ชันด้วยเนาะเส้นทาง
ฉันด้วย
บรรยากาศหมู่บ้านสองหมู่บ้านที่อยู่ติดกันนะฮะนู่นบ้านคุ้ม ที่เห็นทั้งหมดส่วนมาก ชาวบ้านจะอยู่กันแค่ไม่กี่ครัวเรือนนะฮะส่วนด้านล่างโซนด้านเนี้ยชาวบ้านจะอยู่เยอะกว่า เนี่ยเป็นโซนเป็นชั้นเป็นชั้นเนี่ยอันนี้คือบ้านดั้งเดิมเนี่ยหลังเนี้ยดั้งเดิมมากที่ซัง หลังบ้านก็ยังทำจาก ไม้ไผ่ก็คือทำจากฟากนั่นเอง เลี้ยงสัตว์ปลูกต้นไม้ปลูกผักกินกัน โน่นบรรยากาศแถว
พ่อแล้วลูกอยากไปข้างบนอีกอะ
ฮะ
ข้างบนนู่น
ข้างบนนู่นเหรอ โอ้รถเราไม่ได้เทคขึ้นไปขึ้นไม่ไหวแน่นอนนี่คือซังเดี๋ยวเราไปฝั่งนู้นดีกว่าเดี๋ยวพา
ทำไมวันนั้นไหวล่ะ
ท่านผู้ชมไปดูล่อ ไปดูซิล่อบรรยากาศล่อเขาเลี้ยงล่อเวลาค่ะช่วงนี้ล่อไม่ได้ทำงานเขา เอาไปทำอะไรกันนะ เฮ็ดพังมาเนี่ย ต้มกระดูกหมู นี่อันนี้ลูกพีชยังมีอยู่หรือเปล่าพี่ซังเห็นห่อ ขาวๆนี่ชมบรรยากาศหมู่บ้านเมื่อกี้ที่เรา
ล่ออยู่ข้างล่างอะ
ฮะ
ล่ออยู่ข้างล่าง
ล่ออยู่ข้างล่างใช่ไหมเดี๋ยวเราพ่อค่อยเดินขึ้นมาเอารถเราจะให้ท่านผู้ชมดูเป็นหมู่บ้านที่ปลูกกันบน เขาเรียกว่าบนเขากันจริงๆนะ เขายังไงก็ดู นี่เดี๋ยวเราไปดูล่อนี่คือซังนี่ทางเดินทางนี้ไป นี่ เราไปดูล่อกัน
ทางยากมากเลย
ใช่ทางยากมากเลย
ตัวนี้กำลังกิน
ฮะ
อะไรไม่รู้อาหารหญ้า
มันกำลังกินอะไรไม่รู้แล้วล่อเขาอะไปใส่ ไปขนอะไรมาในกระสอบเยอะเลยเห็นไหม นี่ล่อที่นี่เขาเลี้ยงกันเยอะนะท่านผู้ชมเป็นสิบสิบตัวเลยนะ
ทำไมอะพ่อ
ยิ่งเจ้าใหญ่ๆที่อยู่ข้างบนนู่นก็เลี้ยงกันเยอะเลย นะล่อ นี่ ไปดูล่อกันไปดูล่อกัน โอ้ล่อกำลังกินอะไรอยู่ซัง เดินดีๆมันลื่นนะ พ่อล้มไปนี่ถ้าใครจะเอาพ่อเนี่ย นี่อันนี้คือล่อที่ชาวบ้านเลี้ยงเอาไว้ขน อะไร
ขนไปทำสวนให้นา
ไปทำไร่ทำสวนนั่นเองไปขนผลผลิตกลับมา
กำลังกินหญ้า
กำลังกินหญ้าอร่อยเลยนี่เจ้านี้เลี้ยงอยู่5ตัวเนี่ยเลี้ยงอยู่บน แบบนี้เลยนี่คือวิถีชีวิตของคนบนดอยเนาะคิวซังเนาะยังคงใช้สัตว์ในการขนผลผลิตออกมาเพื่อจำหน่าย
กิน พ่อ
ซึ่ง ครับ
เขากินเยอะมากเลย
เยอะตัวหนึ่งก็ดูตัวเขาจะตัวใหญ่ไหม พอตัวใหญ่ปุ๊บเขาก็จะกินหลายอย่างหน่อยนี่โอ้คันนั้นจะมีขามีแผลด้วย โอ้ นี่อันข้างบนคืออานม้าเอาไว้สำหรับ อะไรนะคิวซังเอาไว้สำหรับ ใส่หลัง
ใส่
แล้วก็เอาไว้บรรทุกของ ให้ผ้าแบบเบ้นะ
มันแต่ที่ค่ะค่ะ
เบ้ผ้ากับส่วนมากครับมันเนี่ย
อ๋อกับตัวมา
กระผูกยังไง
จะเอาข้อออก
ไม่ได้อะไรผักอย่างมะ
ข้อเปิดค่ะ
ผักอ๋อรู้จักไหมท่านผู้ชมผักปึกคืออะไรรู้จักไหม
หัวชาเท้า
หัวไชเท้า <laughs> ภาษาไทยใหญ่เขาเรียกว่าผักปึกอันนี้เนาะในกระสอบเนี่ยนู่นแบกไปนู่นละกิโลกันหนึ่งในปีนี้
เมื่อเจ้าปีในชิพาค่ะเมื่อเรือในชิปาได้
อ๋อไปเอามากับต่างมาเนาะ
อ๋อมาต่างนะ
มาปีอะไรน่ะ
ฮะ
มาของปีอะไรอ่ะ
อ๋อ
เนี่ย6ตัวน่ะ
หกโตนั้นมีเจ็ดโตตายกับโต
เออบ้องตายมือล่ะ
มันก็นั่นก็เอากับพังไปด้วยน่ะ
ว่าไม่ไปกินหรอตอนนั้นเนาะ มันก็บอกว่า บ้องตายเนี่ยมันซื้อว่าก็กินอยู่นะ
อันนั้นชื่ออะไรอ่ะ
โอ้
กับแกให้นั้น
มันน่าข่าวแบด
เขาผมหัวนะเขาเหี่ยวกับแกผมหัวว่านั้นตายมันจ้างมันเลยเนาะมันลมใช่ไหม
อ๋อ ปล่อยแล้วเนาะตอนเจ้ามาก็ปล่อยกว่า
มันลมมันของ ไหนหาของเจอของอย่างนั้นน่ะ
อ๋อ
ลมเหตุตายก็เดี๋ยว
นี่ท่านผู้ชม ที่เขาไปได้มามันคือหัวไชเท้า หลายกิโล โอ้ หัวไชเท้าคืออะไรที่สร้างนี่ท่านผู้ชมมาดู หัวไชเท้าก็คือ นี่เขามัดแล้วนะ เราก็ยังไม่อยากจะพาแกะมันคือ นี่ หัวไชเท้านั่นเองนี่ขาวๆแบบนี้เลยท่านผู้ชมดูขาวไหมคือซัง ขาวจั๊วเลยใช่ไหมขาวจั๊วไม่ใช่ขาวสด
ขาวสด
<laughs> นี่คือหัวไชเท้าที่เขาไป ขุดแล้วก็ล้างเสร็จก็ ขน เอาไปขายปีนี้เริ่มจากกิโลละ15 บาทได้อยู่ อันนี้เหลือโลละ10 บาท
พ่อเขาขนไปทางนู้น
เขาขนใส่มอเตอร์ไซค์ไปทางรถนะไปดูสิจะได้กี่หัวหน่อยกี่หัวกี่ลูก มันได้หลายกิโลผมพูดหรอ ผมเลยจังเตอ ยังไม่ได้ชั่งนะท่านผู้ชมเมื่อก่อนตรงนี้ก็เลี้ยงนะล่อแต่เจ้านี้ไม่น่าจะมีละ
ทำไมอ่ะ
ไม่รู้เหมือนกันอ่ะขึ้นไปด้านบน ไปดูเที่ยวบรรยากาศภายในหมู่บ้านกันต่อ
โอ้ทางไม่เคยดีแล้วเนี่ย
โอ้โหทางนี้อย่างโหดท่านผู้ชมเขายังเดินกันแบบสบายๆเลยใช่ไหมเมื่อกี้ อ่ะลูกจะเดินได้ไหม
สบาย
เนี่ยเหยียบข้างบนนี่สิตรงร่องมันอ่ะ นี่ท่านผู้ชม ไม่มีบันไดแต่ ดูพี่เขาเดิน เขาไม่ได้เดินตัวเปล่าด้วยนะ เขาเดินแบก
เฮ้ยนี่
หัวใช้เท้ามาฮะ
พ่อ เนี่ย อะไรเนี่ย
อ๋อสวรส
ฮะ
เนี่ยดูเขาแบกมา เส้นทาง คนทั่วไปเขาจะเดินทางเรียบๆแต่นี่ไม่เดินฮะ เดินทาง สูงชัน อ่ะมารับ เนาะ มันชันมากเลยนะกว่าจะขึ้นมาถึงข้างบนนี้ได้
พ่อ พ่อ
ครับ
อยู่นี่
อะไรเหรอ
อยู่นี่
มันคือ โหหมาตัวนี้นม ยานมากมันเพิ่งมีลูกนะที่คิวซัง
นี่ไงดง
อย่าไปอยู่ใกล้มันนะ หมาเกิดลูกใหม่นี่ค่อนข้างจะอันตราย
ทำไมอ่ะพ่อห้ามเหยียบ
เพราะว่า มันชอบกัดคน มาขนไปฮะ
พ่ อกระโดดมาตรงนี้เนี่ยนะ
อะไรเหรอ
คนอันนั้นเลย
ฮะ
ฮะ
อะไร มันคืออะไร
ลองมาดูก่อน
ต้นนี่เหรอ
ฮะ
ต้นข้างหน้าโลกเหรอ
คืออะไรอ่ะ
ต้นงิ้ว มันตายแล้ว นะเดี๋ยวเราพาท่านผู้ชมชมบรรยากาศ หมู่บ้านด้านล่างกัน
พ่อ
ฮะ
ยังไงอันนี้มันมีหนามไม่ใช่
ใช่ต้นงิ้วก็ต้องมีหนามสิ ยิ่งต้นใหญ่หนามก็จะยิ่งเยอะเลยอีคิวซัง
นี่เมื่อกี้ลูกเห็นขาวใช่ไหมต้นหนามอันเนี้ยถ้าเราไปสัมผัสรู มันจะเป็นยังไงคะ
มันก็จะโดนหนามตำไง
แล้วก็เสบปวดไหม
ฮะ
เสบปวดไหม
ก็เจ็บสิ
มีพิษเหรอ
มันก็ไม่มีนะแต่มัน ยังไงล่ะมันมีหนามไงเวลามันตำมันก็เจ็บไงครับ นี่ท่านผู้ชม บรรยากาศภายในบ้านเดี๋ยวเราคิวซังเราพาท่านผู้ชมเดินจากหัวหมู่บ้านฝั่งโน้นลงมาด้านล่างกันสักหน่อยดีกว่าไปกันครับ
ไปครับ
ทุกท่านผู้ชมดูบ้านที่อยู่ข้างบนดู สูงไหมคิวซัง ทั้งสูงทั้งชันเลยเนาะ
สูงครับ ครับ
กว่าจะเดินขึ้นไปถึงข้างบนบ้านได้นี่โอ้โหเสียงร่วงลงมามากเลย
อันนี้เสียวมากเลยเนี่ย
<laughs> ใช่ตรงที่ชันเนาะ
อันนี้ชัน
เดี๋ยวเราขี่วนขึ้นไปด้านบน ยายมิ้นทำ เต้าหู้หรือเปล่า
นั่นไง
อ๋อกำลังเอาฟืนนู่น ไปถามแม่มิ้นก่อน แม่มิ้นเฮ็ดข้าวคั่ว
ไหนให้เต้าหู้ลูก
ผมโหยเฮ็ดเต้าหู้ โอ้
ไอ้ให้คำไหนแน่ขายนาพก
อ๋อนี่มาถ่ายคลิปแล้ว
แม่ไปเฮ็ด
แม่ บรรเทพ
ไม่คือหมา
อ๋อ ทำตรงเหมือนกับอิดเนาะ <laughs> ยา ครับผม นั่นถามเรื่องเต้าหู้นะฮะต้องขายเต้าหู้แม่มิ้นครับ
พ่อ เต้าหู้แม่มิ้นอร่อยมาก
ใช่เต้าหู้แม่มิ้นนี่อร่อยมาก นี่บรรยากาศ บ้านที่นี่ก็จะประมาณนี้นะท่านผู้ชม เดี๋ยวเราขึ้นไปชมบรรยากาศด้านบนกันสักหน่อย
ครับ
แล้วค่อยกลับมาแล้วก็ไปเดินวน หน้าบ้านคุ้มกันอีกสักนิดหน่อยเกียร์ซังเนาะ
ครับ
วันนี้เราพาชมบรรยากาศ2หมู่บ้านเลยนี่หมู่บ้าน ป๊อกใต้ที่อยู่ฝั่งด้านนี้ ขึ้นไปด้านบนก็สามารถ
ครับพ่อ มาเลยขอถือกล้องให้
โอเคถ้าขึ้นไปด้านบนก็จะเป็น บรรยากาศสวนที่อยู่ บนยอดดอยเลย นี่ เราก็ไปไล่ไปสวนกันมา ก็จะไปกันแบบนี้ ยกกล้องขึ้นหน่อยสิลูก นี่หมา
นมชี นมเชียวเลยพ่อ
อันนี้ก็ จะบ้านจะอยู่ด้านบนเลยเนี่ยหลังสุดท้ายคือหลังนี้นี่คือซัง ที่นี่ก็จะมีฟาร์ม ล่อนี่ฟาร์มล่อหรือว่าม้า อีกเจ้าหนึ่งนี่เต็มเลย นี่เป็นฟาร์มเลยนะ
อันนี้เป็นแบบ เยอะกว่าเมื่อกี้
โอ้ใช่เยอะกว่าเมื่อกี้เลยเนาะ นี่จะเห็นบรรยากาศนี่ ไปดูฟาร์มล่อกันเวลาเขาเลี้ยงไงจอดรถกันที่ซัง
ไปครับ
นี่ท่านผู้ชมใครอยากมาดูล่อดู สัตว์ต่างที่อยู่บนดอยเขามันครบมือลูกนะท่าน
ฮะ
ถอยมามันจะกัดลูกนะเพราะว่ามันไม่คุ้นลูก นะเห็นไหม ถอยมา ดูมันนอนกลิ้งนอนเกลือกนะท่านผู้ชม <laughs> ทำไมมันถึงนอนกลิ้งนอนเกลือกเพราะว่ามัน เขาเรียกว่าอะไรครับมันคัน มันก็จะใช้วิธีการถูถูถูแบบนี้แหละในการแก้อาการคันของเขา เนาะ เยอะเลยอ่ะเจ้านี้นี่เกือบ20 กว่าตัวได้นะท่านผู้ชมยังมีอยู่ที่ยังอยู่ในเล้าด้วยนะ เนาะ วิถีธรรมชาตินะครับวิถีชีวิตของคนบนดอยที่ยังคง โอ้โหให้อาหารเหรอครับ มันยังคงแบบธรรมชาติกันอยู่นะท่านผู้ชมด้านหลังอิคิวซังนี่ก็คือแปลงผักปลูกถั่วอะไรอิคิวซังถั่วแขก
ฮะ
นี่ฮะกำลังจะออก ถั่วแขกกำลังจะออก กำลังจะเป็นฝักเนี่ย นี่คือถั่วแขกนี่เห็นเป็นยอดเนี่ยถั่วแขกหมดเลยข้างในก็จะเป็นยอดฟักแมวหรือว่ายอดไซโยเต้หรือว่ายอด
อืม
อะไรนะยอดมะเขือเครือนี่ ถั่วเนี่ยผัด อร่อย อร่อยมากใครอยากลองชิมลองทานก็หาซื้อได้จากบนดอยอ่างขางนี่นะท่านผู้ชม นี่ เดี๋ยว เฮียวนี่
ไหน ไม่ถั่วเหรอฮะ
ใช่อย่าให้มันโดนมือลูกนะหยิบไปปลายนี่ ลูกจะให้ตัวไหน
ให้ตัวไม่ใช่ตัวนี้ละ
ตัวไหน ไม่ต้องยื่นเข้าไปใกล้ นี่ข้างบนสิมัน โอ้ ที่กินตัวเดียวยิ้มเลย
สิน
มีอยู่ฝักเดียวนั่นแหละเอามันไม่กินไหนเกียวซัง เดี๋ยวให้ตัวใหม่มันมาคาบเดี๋ยวมันกินเองนั่นเห็นไหม กินละกินละ มันต้องกินเพราะมันอร่อย มันหวานนั่นจะ <laughs> มันมาแย่งกัน เนอะ เนอะโอ้โห นี่คือวิถีชีวิตของคนบนดอยเนาะเกียวซังเนาะ
พ่ออันนี้ออกมาเล่นเหรอเนี่ย
ใช้ชีวิตอยู่กับธรรมชาติใช้สัตว์ต่างในการขนผลผลิตออกมาทำไมถึง ใช้นัด
ฮะ
ทำไมถึง ต้องใช้สัตว์แบบนี้ในการขน ผลผลิตอยู่เพราะว่าเส้นทางที่ไปคือดูฮะ มันมอไซค์ไปได้แต่เวลา ถึงจุดช่วงที่จะต้องข้ามแดนจริงๆคือข้ามเขาลูกนั้นไปอ่ะมันไม่มีเส้นทางที่จะเอามอไซค์ไปได้เนื่องจากว่ามันข้ามไปในเขตของประเทศ
โอ้โอ้โอ้พ่อมันดีมุดไปนู้นอ่ะ
เมียนมาแล้วดังนั้น มันก็จำเป็นจะต้องใช้เนี่ยครับเจ้าล่อพวกนี้ในการขนออกมา ใช่
เรามากินหญ้าโคตรอร่อยอ่ะ
ใช่หญ้าจนเกลี้ยงเลยใช่ไหม มันเป็นผลผลิตที่หญ้า ที่ม้าหรือว่าล่อพวกนี้ชอบกิน
มันเอา มีฟันกัดเหรอ
ใช่ฟันมันแข็งแรงมากเลยนะ
เหมือนคนนั่นแหละ
มันก็ค่อยๆเล็มเล็มเล็มเอา
นั่นไงฟัน
ใช่ เนาะเยอะมาก
เอาพ่อไม่มีถั่วแล้วเนี่ย
โอ้มันกินแล้วไง
กินโคตรเร็วอะ
ใช่ไปท่านผู้ชมงั้นเดี๋ยวเราไปเดินรอบ บ้านคุ้มก็คือตลาดบ้านคุ้มกันนิดนึงแล้วก็ ปิดคลิปกันตรงนั้นดีกว่าเนาะกิซังเนาะ
ครับ
ไปกันครับ
ไปครับ
ฮะตอนนี้เราก็อยู่ด้านหน้า หมู่บ้านคุ้มกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ อิคิวซังวันนี้ร้านปิดกันซะส่วนมากเนาะอิคิวซังเนาะเพราะว่าช่วงนี้นักท่องเที่ยวน้อยนะเลยปิดกันซะส่วนมากเลยนะฮะส่วนด้านในนี่ก็จะเป็น
ครับ
ร้าน Angkhang บ้านสวนคาเฟ่เนาะ กาแฟสดขนมเค้กเครื่องดื่มใครมาเที่ยวช่วงนี้ก็สามารถมาใช้บริการได้
อืมค่ะ
เนาะ
ไปลูกไปคาเฟ่กัน
ลูกไปคาเฟ่เหรอ
ฮะ
ตอนเย็นอย่างนี้เราไม่เข้าคาเฟ่แล้วครับคาเฟ่ไม่มีละเนี่ย บรรยากาศแถวนี้เราพาท่านผู้ชม สวัสดีครับ <laughs> สวัสดีครับคุณครูมีแต่คุณครูสวยๆน่ารักทั้งนั้นเลยใช่ไหมคิวซัง โอ้ ดูฮะคุณครูมาซื้ออะไรกันครับ คุณครูพูดภาษาจีนเก่งมาก ภาษาจีนเก่งจริงๆ นี่ บรรยากาศนี่ก็คือร้านคาเฟ่เนาะคิวซังเนาะ คิวซังมาแวะบ่อยแล้วก็จะมีร้านขายอาหาร ร้านตามสั่งร้าน ขายของชำนี่ใครไม่มีอะไรหรือว่าอยากได้อะไรไม่ได้ซื้ออะไรมาก็มาซื้อแถวนี้ได้นะ
ร้านนี้ซื้ออะไรก็ได้
ใช่ร้านนี้มีขายทุกอย่าง นี่
พ่อ
มาม่า
ท่อมาม่าเครื่องดื่ม
ใช่มาม่าเครื่องดื่ม บรรยากาศก็จะประมาณนี้นะท่านผู้ชมถ้าย้อนกลับไปเมื่อหลายสิบปีตอนที่ยังคึกคักเนาะตรงนี้ก็จะเป็นอ่างขางวิลล่า จะเป็นบ้านพักรีสอร์ทอยู่ด้านหลังบนเนินเขาด้านหลังนู่นเลย
นี่เหรอ
ใช่ครับ มีบ้านพักไว้รองรับเต็มเลยคิวซังแต่ห
แล้วคนเต็มไหม
ลังจากนั้นมาก็ ไม่มีอีกแล้วอย่างตรงนี้ก็จะเป็นร้านขายของชำตรงนี้ก็จะเป็นร้าน ถิงถิงโภชนาเนี่ยคิวซังเป็นร้านอาหาร
พ่อ
ตามสั่งอาหารเป็นชุดอาหารจีนยูนาน มีขายมีจำหน่ายอยู่ที่นี่เลย นี่ พอ ไม่มี ที่พักปุ๊บก็เลยดูเงียบเหงาไปเลยนะฮะ
พ่อ
ครับ
ทำไมร้านนี้ไม่เปิดโรตีล่ะ
วันนี้ร้านไม่ขายโรตีต้องถาม แม่ ขวัญใจวันนี้ทำไมไม่เปิดร้านหรอครับอีคิวถาม <laughs> ช่วงนี้ปิดครับเนอะ กินเลยครับแกงอะไรครับวันนี้
ผัดผักบุ้งทอดปลา
อ๋อพี่สมโพธไม่อยู่เนาะ
ลงไป
อ๋อ เชียงใหม่นู่นเลย ถึงว่าไม่รับสาย <laughs> ฮายยูซังเดินชมวันนี้ร้านค้าต่างๆร้านขายของฝากก็
ปิดหมดแล้ว
เต็มปิดไม่ใช่เต็ม ปิดเนาะวันนี้ไม่เปิดร้านกันนะ ร้านอาหารร้านคุ้มไทยก็ไม่เปิดวันนี้ น่าจะติดภารกิจกัน ซะส่วนมากเลยนี่ฮะบรรยากาศ เด็กๆก็ออกมาเล่นกีฬากันฮะช่วงบรรยากาศแบบนี้เนาะคิวซังเนาะ
ครับ
นี่ บรรยากาศดีน่าเที่ยวนะท่านผู้ชมใครอยากได้ต้นไม้หรือว่า ของปลูก ก็สามารถมาดูที่คุ้มไทยได้นะ มี ต้นไม้หลากหลายสายพันธุ์ให้เราได้เลือกซื้อกลับบ้านนะ มีหลายเกรดหลายราคาเลยนะท่านผู้ชม นี่อย่างลูกพลับเนี่ยอันนี้คือลูกพลับต้นพลับที่ เสียบยอดเรียบร้อยแล้วอันนี้คือพลับ ลูกพลับแล้วก็จะมีข้างหน้าต้นอะไรคือซัง ต้นอะไร
ไม่รู้อ่ะเนี่ย
ลูกมันเหมือนอะไร
มะนาว เหมือนมะนาวเลย
ส้ม
ฮะมันเป็นส้มแล้วเนี่ย
ส้ม ใช่แต่บนดอยมันจะไม่ค่อยโอเคนะสำหรับส้มนะ ต้นเมเปิลต้นอะไรมีหมดเลย แล้วก็จะมีร้านขาย อาหารตามสั่งนะนี่โซนนี้หมู่บ้านคุ้มส่วนมากจะขายของให้นักท่องเที่ยวกันนะฮะก็จะมีของฝากของที่ระลึก อาหารน้อยคือสั่งเนาะ แล้วก็มีอะไรอีก เมื่อก่อนจะมีที่พักด้วยนะ แต่ตอนนี้ก็อย่างว่านะอนาคตข้างหน้าไม่แน่ก็อาจจะมีกลับขึ้นมาอีกครั้งน้อยคิวซังเนาะ ถ้ามีที่พักนี่คิวซังจะชอบไหม
ชอบ
คนจะมาเที่ยวเยอะๆเนาะ เนี่ยมันจริงๆบรรยากาศหน้าฝนบนดอยอ่างขางเนี่ยน่าเที่ยวมากเลยนะท่านผู้ชมมีอะไรให้เราได้ดูเยอะมาก นี่แล้วก็ยิ่งมาเนี่ยช่วงบรรยากาศเย็นๆแบบเนี้ยเราจะเจอกับรถ พุ่มพวง ซึ่ง
แล้วก็
สามารถเดิน
อะไร
รอบคัน
พ่ออันเนี้ย
ครับ ใช่ที่ร้านอาหารตามสั่งของที่ฝากของที่ระลึกผลไม้แช่อิ่มมีขายทุกอย่างเลยนะฮะส่วนใครที่ อยากได้พันไม้เนี่ยร้านนี้ก็มีขายด้วยนี่มีน้องหมามารอต้อนรับ อ้วนไงอันนี้ชื่ออะไรนะอิคคิวซัง
ไม่รู้เนี่ย
ฮะ
ไม่รู้
โอ้ซื้อไข่ สองคนเหรอครับเนี่ย <laughs> ไข่ มันชื่ออะไรนะฝรั่งฝรั่งไม่ใช่ฝรั่งตัวหนึ่ง
ไม่ใช่ฝรั่งพ่อ
ไม่ใช่ฝรั่งใช่ไหมนู่นไอเหมียวแม่พ่อของแมวน้อยอิคคิวซัง ใช่ไหม
พ่อ
ฮะ
อันนั้นไม่ใช่ที่มันแปลละไมของเราอะ
อะไรนะ ใช่มันชอบไปอยู่ที่อนามัยตอนนี้ ได้ลูกมันลูกตัวขาวๆนี่4 ตัวท่านผู้ชมสีมันเลย4
พ่อ
ตัว
ตัวนี้ไม่ท้องเสียเหรอ
มันผู้ชายมันท้องไม่ได้อิคคิวซังนี่เดี๋ยวพาไปดูรถพุ่มพวงกันหน่อยอิคคิวซัง งานจำอิคคิวซังได้ <laughs> มันจำอิคคิวซังได้ใช่ไหม เพราะว่าเวลามันไปมันชอบเดินวนเลยอิคคิวซัง นี่ไม่พาดูรถพุ่มพวง อยากจะบอกว่ารถคันนี้
ทำไม มันเก่ามา
ฮะ
เก่ามา6 ปีเหรอเนี่ย
อะไร6 ปีเหรอ
เรื่องคันเนี้ย
ทำไมเหรอ
มันเก่าไปยังเก่ามากเลยนะ
โอ้อายุนานมากเลยแต่ยังขับได้ ดอกยางก็จะหมดแล้วเนี่ย
ไม่มีเติมลม
<laughs> ใช่ต้องไปเติมลม นี่ขายทุกอย่าง หน่อมงหน่อไม้หน่อไม้ฝรั่ง ใครอยากได้อะไรก็
วันนี้ว่างเหรอคะ
ครับวันนี้เพิ่งเสร็จงานครับ เดี๋ยวบรรยากาศครับนี่
ไม่ไปเที่ยวเลยเหรอ
ไปมาแล้วครับไปรอบร้านมาแล้วครับ <laughs> นี่บรรยากาศก็ประมาณนี้ของขายอยากกินอะไรบอกแม่กูแม่กูขายยันข้าวนึ่งด้วยนะ
ค่ะแต่หมดแล้วนะคะ
แต่หมดข้าวนึ่งขายดีมากครับเนี่ย
ที่เดียว
<laughs> รถ Around the World เดี๋ยวบรรยากาศรถคันนี้อยากได้อะไรก็แวะซื้อได้ส่วนร้านของฝากจะเหลืออยู่แค่นี้นะท่านผู้ชมร้านผักผลไม้สดๆนะก็จะเหลืออยู่ประมาณนี้เนาะอ่ะโอเควันนี้เราก็เก็บบรรยากาศมาให้ชมกันประมาณนี้เนาะคิดซังเนาะหวังว่าคงจะถูกใจไม่มากก็น้อยกับบรรยากาศพาเที่ยว2หมู่บ้านเลยมีบ้านอะไรบ้างคิดซัง
ครับ
บ้านคุ้ม
บ้านคุ้ม
แล้วก็บ้านอะไร
บ้านป๊อกใต้
บ้านป๊อกใต้2หมู่บ้านเนาะในการพาเที่ยววันนี้ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปหน้าเราจะไปทำอะไรยังไงที่ไหนก็ติดตามรับชมได้เร็วๆนี้อย่าลืมอะไรนะคิวซัง
อย่าลืมกดไลค์แชร์ซังไว้นะครับ
เพื่อเป็นกำลังใจให้คิวซังในการออกมาเก็บบรรยากาศแบบนี้ท่านผู้ชมได้ชมกันเนาะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้
สวัสดีครับบ๊ายบาย
บ๊ายบายไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ
ไม่สูงค่ะ
ไม่สูงค่ะ
จ่ายละ